ตอนนี้อยู่ที่สถานีอโศกนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็เป็นสี่แยกอโศก เดี๋ยวผมจะเดินไปที่สถานี MRT สีน้ำเงิน ลงมาแล้วครับหนึ่งชั้นอันนี้นะครับ MRT สีน้ำเงินสุขุมวิท นะครับลงไปลึกเหมือนกันนะครับ น่าจะสักยี่สิบเมตร คนยังพอมี นี่ครับ คนยังพอมีเดี๋ยวต้องไปทาง ซ้ายมือ ถึงแล้วใกล้นิดเดียว แล้วเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ไม่ใช่เวลาเร่งด่วนครับนั่นเวลา สองทุ่มครึ่ง อ่าใครๆจะเดินทางช่วงเวลานี้นะครับสบายมากนี่คือทางเข้า เลือกกันเลยครับเดินเข้าไปได้เลย เข้าไปออกบัตรโดยสารได้เลยนะครับ ตามคิวนี้ ดูครับไปออกบัตรโดยสาร ยืนเข้าแถวรอ แล้วก็ไปเข้าทางโน้น กลับดึกก็ไม่เยอะคนไม่เยอะ หรือจะไปเครื่องออกโดยสารก็ง่ายนิดเดียวครับ เครื่องออกบัตรโดยสาร ไป ทางโน้นนะครับที่เขากดอยู่ นี่นะครับก็จะมีตู้อ๋อแต่ทีนี้มันเป็น ฝั่งนี้จะเป็นตู้หยอดเหรียญอย่างเดียวนะ อัตราค่าโดยสารนะครับตอนนี้อยู่ สุขุมวิท ถ้าไปหนึ่งสถานีออกช่วงเศรษฐกิจก็สิบเจ็ดบาท เพชรบุรีก็สิบเจ็ดบาทไปเริ่มสิบเก้าบาทที่พระรามเก้านะครับ สิบเก้าบาทที่คลองเตย สุขุมวิท ครับ บี ยี่สิบสอง มาดูจุดตัดกันดีกว่าว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ จากจุดที่ยืนอยู่ ตรงนี้นะครับ ก็คือสถานีสุขุมวิท เพราะนั้นจะไปตัด สีเขียวที่สีลมครับ เขียวที่สีลม ครับที่ใช้อยู่แล้วก็ตัดสุขุมวิทแล้วตอนนี้นะ แล้วไปตัดเขียวสีลม สุขุมวิท นี่มาทางนี้นะครับ แล้วจุดตัดอีกจุดหนึ่ง สีม่วง เตาปูนนะ แล้วก็สีแดงที่กรุงเทพอภิวัฒน์ จุดตัด ตรงนี้ก็เป็นทางที่ ลงไปขึ้นรถไฟนะครับ กับผู้โดยสารบางกลุ่มก็จะขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ออก ทางออกนี้นะ ที่เห็นลูกศรเขียวๆนะ ซึ่งจะต้องมาหยอดคืน บัตรโดยสารที่ช่องนี้ครับแล้วก็ออกไปข้างหน้านู้น ก็ไปที่สถานี BTS อโศก นะครับเมื่อเดินมาก็จะมาออกตรงนี้นะครับ ทางออกที่สามนะครับไป BTS อโศก ขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไป นี่ได้กับพาไปเดินเที่ยวนะครับจาก สถานี BTS อโศกแล้วก็มาที่สถานี MRT สุขุมวิท แล้วก็เดินกลับกับหนึ่งรอบ ให้เพื่อนๆพอได้เห็นภาพนะครับ ว่าถ้าใครยังไม่เคยมาที่นี่นะ ก็จะเห็นภาพว่าสถานีนี้เป็นยังไงนะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มกว่าแล้วนะครับแต่ก็ยังมีเพื่อนเพื่อนเดินทาง กันอยู่ครับ การเดินทาง กับเวลา เพราะนั้น เราต้องบริหารเวลาเพื่อได้ระยะทางมากขึ้นในการ ใช้ชีวิต เราก็มาถึง สถานี อโศกนะครับเลี้ยวไปทางนี้ มาถึงแล้วครับสถานี BTS อันนี้คือตู้ที่ เราสามารถซื้อได้ตัวเองซื้อได้ด้วยตัวเอง นี่นะครับ ก็เลือกสถานี หยอดเหรียญรับบัตรเงินทอนนะครับมีสามขั้นตอน ทำไปตามนี้นะ ก็เลือกสถานี นะครับ นี่ผมเลือกไป แพร่กษา อโศกนะครับห้าสิบบาท ตู้เมื่อกี้ไม่ยอมรับบัตรผมนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนมาตู้ใหม่ ก็เหมือนเดิม ห้าสิบบาทนะครับแพร่กษา ต่อเหรียญ ประสบความสำเร็จนะครับตู้นี้ โอ้ได้ทอนเหรียญห้าสิบบาทมา เข้าสถานีครับ ไปนี่เลยครับขวา นี่ครับคือสถานีอโศก นี่คือวิวที่มองเห็นจากสถานีอโศกครับ Terminal Twenty One มีบนชานชาลาครับ สถานีอโศก รถไฟมาแล้วครับมุ่งหน้าเคหะสมุทรปราการ ให้ผู้โดยสาร ลงก่อน เอาแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ